ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วง Health Talk นะคะ และตอนนี้ยุ้ยก็พาพี่ชมพู่มาพบกับคุณหมอพีรพัฒน์ภูรีวิวัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและศัลยกรรมเลเซอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะอืม
พี่ชมพู่คะ
หึ
ทีนี้นะคะ พี่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าอะไรเนี่ยพี่ถามคุณหมอได้ตามสบายเลยค่ะ
เต็มที่เลยใช่ไหม
เต็มที่เลยค่ะ
คุณหมอคะช่วงนี้เกลียดหน้ามันมากเลยค่ะคุณหมอ
อืม
มันจะขึ้นเป็นผื่นแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้มันเกิดจากอะไรไม่ทราบว่าคุณหมอ
บางครั้งเนี่ยผื่นบนหน้าอาจจะเกิดจากสาเหตุการแพ้ระคายเคืองจากสารภายนอก หรืออาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมบางอย่าง
ค่ะ
เช่นแสงแดดก็ได้นะครับแต่ในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเกิดจากโรคผิวหนังบางอย่าง ซึ่งโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นบริเวณใบหน้าเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นกับต่อมไขมันครับ
ค่ะ
ต่อมไขมันเนี่ยก็จะพบอยู่บริเวณที่เราเรียกว่า T-zone นะครับ ก็ตั้งแต่หน้าผาก จมูกนะครับ ข้างจมูก แล้วก็รอบปากครับ โรคที่พบบ่อยก็จะมีอยู่สองโรคนะครับ
อ๋อ
โรคแรกเนี่ยก็เรียกว่าโรคผิวหนังอักเสบจากต่อมไขมัน โรคที่สองเนี่ยจะเจอได้น้อยกว่า โรคนี้เรียกว่าโรคโรเซเชียนะครับ ไม่มีชื่อภาษาไทย เป็นโรคของต่อมไขมันทั้งคู่ครับ
แล้วทั้งสองโรคที่คุณหมอได้กล่าวมาเนี่ยอาการมันเป็นยังไงล่ะคะ
ก็จะมีอาการแห้ง แดง แล้วก็ลอก แล้วก็อาจจะมีอาการคันได้นะครับ
อ๋อ ที่เคยเห็นบางคนเขาเป็นแบบว่าขุย
หน้าลอกๆอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ครับ
ๆ
ไหมคะ
บางคนก็จะเรียกว่ารังแคที่ผิวหน้านะครับ
อ๋อ
ส่วนโรคที่สองเนี่ย เอ่อ ผิวหน้าก็จะดูมันสักนิดนึง แต่หน้าก็จะรู้สึกว่าแดงง่าย
ค่ะ
หรือว่าเอ่อแดงนานกว่าปกติ แล้วก็อาจจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นตุ่มแดงหรือตุ่มหนองคล้ายๆสิวเนี่ยปรากฏขึ้น
ค่ะ
ผิวอาจจะดูไม่เรียบ นอกเหนือจากอาการที่พูดมาแล้วเนี่ยนะครับ ทั้งสองโรคเนี่ยอาจจะมีอาการลักษณะของผิวแพ้ง่าย เช่น เวลาโดนแดด โดนเหงื่อ หรือโดนเครื่องสำอางบางอย่างเนี่ย แล้วรู้สึกจะคันง่ายกว่าปกติ
แล้วอย่างนี้คุณหมอมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ และทั้งสองโรคนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
การรักษาทั้งสองโรคเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นการใช้ยากับการใช้วิธีพิเศษคือเลเซอร์นะครับ การใช้ยาเนี่ยในโรคผิวหนังอักเสบจากต่อมไขมันเนี่ย
ค่ะ
เรามักจะต้องใช้ยาทาหรือยารับประทานที่มีส่วนประกอบของสารสเตียรอยด์ซึ่งจะต้องใช้ในกรณีที่เป็นระยะสั้นๆเท่านั้น
อืม
ส่วนโรคที่สองเนี่ยคือโรคโรเซเชียเนี่ยการรักษาส่วนใหญ่จะเป็นการให้ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะนะครับส่วนยาลดอักเสบเนี่ยอาจจะให้เป็นบางกรณีไปครับส่วนการรักษาด้วยศัลยกรรมเลเซอร์เนี่ยในกรณีของโรคผิวหนังอักเสบของต่อมไขมันเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เกิดผลแทรกซ้อนจากการรักษาด้วยยาสเตียรอยด์
อืม
ค่ะ
อย่างไม่ถูกวิธีหรือใช้นานเกินไปนะครับส่วนโรเซเชียเนี่ยมีข้อดีในการรักษาด้วยศัลยกรรมเลเซอร์ก็คือว่าถ้ารักษาเร็วจะช่วยชะลอการเกิดผิวไม่เรียบขึ้นได้
ค่ะ อ๋อ
อืม
ส่วนในกรณีที่เป็นมากแล้วเนี่ยก็จะช่วยลดการลุกลามของโรคให้ถอยระยะลงมาได้
อื
โอ้โฮ
ม
คุณหมอคะแล้วอย่างทั้งสองโรคเนี่ยมีวิธีเลือกใช้เครื่องสำอางหรือว่ามีวิธีการดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ขอเริ่มจาก seborrheic dermatitis ก่อนหรือผิวหนังอักเสบจากต่อมไขมันก่อนนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
โรคนี้มักจะถูกคนไข้เข้าใจว่าเป็นผิวแห้ง คนไข้ก็มักจะเอาครีมบำรุงทั้งหลายเนี่ยใส่ลงไป
อ
เพิ่มความชุ่มชื้นไงคะคุณ
ื
ใช่
ม
หมอให้มันไม่
ครับ
ค่ะ
ลอกแต่จริงๆผิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ควรครับเพราะว่ามันจะทำให้การอักเสบเนี่ยเป็นมากขึ้น
อ๋อ
แล้วเราก็จะเข้าใจไปว่า เราแพ้ครีมตัวนั้น
แพ้ครีม
อื
ซึ่งจริงๆแล้วบางที
อ๋อ
ม
ก็ไม่ใช่แต่ทั้งนี้ทั้ง
อืม
อืม
นั้นเนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวหน้าจะดีกว่า
ดีกว่า
ครับส่วนโรคโรเซเชียเนี่ยคนไข้ก็มักจะล้างหน้ามากขึ้นเพื่อลดอาการมันสิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นก็คือหน้าก็จะแห้งตึงแล้วก็เกิดตุ่มหนองมากขึ้น
แห้งอืม อ
อื
นะครับ
ื
ม
ม
การเลือกผลิตภัณฑ์ก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีสารระคายเคืองสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดทั้งสองโรคเนี่ยสามารถถูกกระตุ้นให้เห่อขึ้นได้ด้วยแสงแดดเพราะการใช้ครีมกันแดดที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งจำเป็นครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ทางที่ดีถ้าเกิดเริ่มเป็นนะยุ้ยนะหาหมอดีกว่า
โอ้โฮ คุณหมอ ปรึกษาคุณหมอดีกว่านะคะแล้ววันนี้คุณหม่อก็ได้อธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยนะคะแล้วผิวหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่มัน
ใช อืม
sensitive แล้วก็สำคัญมากๆเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้ยุ้ยกับพี่ชมพู่ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่
สวัสดี
คุณหมอค
ะ
ครับ
ะ
แล้วพี่ชมพู่ล่ะเป็นไงคะสบายใจขึ้นไหมคะหน้าตาจะได้กลับมาสวยเปล่งปลั่งเหมือนเดิม
โอ้โห ได้คำแนะนำดีๆจากคุณหมอนี่โอ้ยสบายใจขึ้นเยอะค่ะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรแต่มีปัญหาอยู่เรื่องเดียวตอนนี้กลัวสวยไม่เท่ายุ้ย
อือฮึ อือหือ ค่ะ อือฮึ อุ๊ยเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงค่ะสวยไม่สวยนี่ไม่สำคัญแต่จะสวยยังไงให้สุขภาพดีด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ายุ้ยพาไปชมค่ะพี่ชมพู่ใน
ไป
Club Recommend ค่ะ